ครับกาสดีช่วงแรกของวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กาสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมคลิปและอุดหนุนทางช่อง Ucพระโคซิ่งโดยดีตลอดมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่หลังจัดโปรนะครับพี่น้องครับอ่า ขายยกชุดนะครับบ่ได้ขายแยกนะครับพี่น้องครับ อ่าก่อนอื่นขอนำเรียนก่อนว่าผมส่งฟรี ให้แค่สองร้อยกิโลเมตรกับราคานี่ครับพี่น้องครับท่านใดว่าแพง ก็ผ่านก่อนครับพี่น้องครับอ่ามีงัวทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับพี่น้องครับมีทั้งหมดเหมือนเจ็ดตัว ประกอบด้วยงัวจังไหนเนี่ยครับพี่น้องครับมีแม่ลูกผู้อยู่สองโคมแม่รุ่นทองเป็นแม่ไทยกลาง อ่าลูกผสมบามันไทยไง อ่า แล้วก็แม่สาวเล่นี่ครับ แม่สาวเล่อายุขวบกว่า ขวบแน่ๆเลยครับพี่น้องครับ นี่มึงแม่สาวเล่นะครับ นี่ครับเชียงเชียงจับใบได้ครับ อันนี้แม่สาวอายุแปดเดือนลูกผสมบามัน ไปลูกไปลูกไป นี่ครับ ราคาเราเล่าเลยครับ อันนี้ตัวผู้ลูกผสมบามันอายุห้าเดือนตัวแดงนี่ครับ อันนี้แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง นี่ครับแม่ไทยสูงร้อยสามสิบบวกลบสอง อ่านี่กับแม่ลูกผู้ลูกบ่เกินตัวที่สาม แม่ไทยสูงอ่าสูงร้อยสามสิบบวกลบสองครับนี่ตัวแม่ เดี๋ยวพาเมืองตัวลูกเพิ่น เจ็ดตัวครับ ซื้อเจ็ดท่านอาจสิได้เก้าก็ได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าติดทองไปท่านก็โชคดีไปถ้าบ่ติดทองไปก็บ่เป็นหยังครับง้อง้อหลักพันครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นหนาๆเนียนๆครับ เอาไปสี่หมื่นบาทเพียงๆงดต่อทุกกรณีครับพี่น้องครับ อ่าส่งฟรีสองร้อยกิโลถ้าเกินสองร้อยกิโลก็ พูดคุยกันครับพี่น้องครับซอยกัน นี่ครับจัดโปรให้เราเล่าเลยครับ แค่สี่หมื่นบาทเพียงๆนะครับยกชุดครับพี่น้องครับเอาไปตั้งฝูงตั้งฟาร์มครับกาท่ากาการันตีเลยครับ ว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ งัวยังเชียงผูกรามได้ทุกตัวครับพี่น้องครับ อ่าเอาไปขุนใส่ หญ้าท่านไหนมีหญ้าหลาย อ่าหรือท่านไหนมีพื้นที่ อ่าเล็กๆน้อยๆหลังบ้านนี่ครับผมก็ล้อมไว้บ่หลายนะครับพื้นที่ประมาณ อ่า บ่พองานหรอกมั้งครับพี่น้องครับงัวก็อยู่ได้อยู่ได้ครับสิบกว่าตัวครับ นี่ผมให้กินข้าวโพดกับหญ้าเสริมครับพี่น้องครับ ก็อ้วนขึ้นหลายเติบครับพี่น้องครับ อ่ามาที่แรกก็พี่น้องเห็นลงคลิปแรก ก็บ่ได้เหลี่ยมปานนี้นี่ก็เหลี่ยมขึ้นหลายครับ อันนี้งัวชาลเล่คนยาวธรรมดาครับพี่น้องครับมันก็เป็นสายพันธุ์ของมันครับ นี่ครับยกชุดนะครับสี่หมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับงดต่อครับ สนใจโทรมาตามที่เบอร์ผมเก้าไว้กฎกติกาทั้งข้อกะอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษตรงกันจะโทษความสะใจครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ในซื้อปรึกษากัน ในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็ยังค่อยซื้อครับพี่น้องครับเขาก็ลงมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ ก็มี เอฟ ซี หลายคนให้ความสนใจแต่กับท่านในปีดครับอ่าขายราคาซ้ำนี้ครับพี่น้องครับขายราคาซ้ำนี้ เอาแค่สี่หมื่นบาทเพียงๆครับ เห็นมึงชัดๆครับพี่น้องครับ งวดหลักพันครับ ถ้าว่าแบบภาษาชาวบ้านกับว่าอะไรเนื้อบ่ตายครับพี่น้องครับงวดเจ็ดตัวนี่ครับขายสี่หมื่นนี่ครับส่งพร้อมนี่ครับ นี่ครับฝากเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สั้นๆแต่ได้ใจคว่ำคลิปนี้ครับนอกจากส่งสองร้อยกิโลหรอกผมก็รับส่งทั่วประเทศครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันก็ต้องซอยค่ารถผมครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ